ังจากที่เฮาเจาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เนาะก็จะเป็นอาหารงัวมีบอนงัวไกินหญ้ากินต้เืองกินยอดอ่อนของต้เครืองติป่องออกมาเนาะครอบครัวของป่อยนี่งัวอยู่โตเนาะเป็นงัวแม่ที่ออกลูก วางสองดืงนนอนหลังเนาะแ,แล้ะนั่งก็จะเนรลูกห้องวัวตัวนี้คือกันแต่ว่าออกจะดนแล้วตัวเม่นอีกตัวหนึ่งเนาะคือตัวของไข่ อีู่มเมืองเมนสินกันหกหมอลูกงัวอยู่แถวเขตบ้านเนี่ยจะเป็นแต่เป็นงัวพันพืบน,นบ,บ้านเราหมกมีงัวเป็นวัชนิพนธ์ต่างประเทศรหรือว่าสินิพนธ์อื่นเพราะว่าชาวบุรีพี่ยมเลี้ยง,งการเลี้ยงก็จะมีการปลูกหญ้าหรืออย่านาะมีการ เยี่ยมแบบปลาปล่อยไปทำธรรมชาติทอดก้าดูปล่อยก็ปล่อยเพื่อเกี่ยวข้าวแรกเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยงวงดูจินตามทสงหายทางหน้าดูหมดขยินเนาะชวนทอดอแล้วดูฝนก็คือจะได้ปลูกไว้ก็ใหเ้เฟืองแล้วกัไปหาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้เนาะ ันยี่เป็นรูปงัวเนาะออกของงัวเมย์สองตัวนี้มีงัวปูมันหนานำ Yeah. Gracias. Right. 嗯。Mm hmm. mm hmm. การหมอกีในเนกเกินลดทีขึ้นไปแล้วเกิมีการจอดยุดนั่นก็คือเนื่องจากวาเล็กจับกับคาหลดนั่นนะ่ะมีการแตกออกนอกและก็เล็กอีกตัวหนึ่งก็คือทีมจับทำกาหลังก่อโคดดุ้ง้ไปเลยเห็นให้ตีหลดติดกับคาดลดเลยกนะ็ไปบ่ได้คอยก็ได้ทำการมาั่งออกนอกมงออกแล้ว นำมือจอดติดหม่อยู่เพื่อนคือ,นนอเดนะังในหุบคือจอดก็จะใช้เล็กเสริมเป็นเล็กเนบเสริมข้าวแล้วจอดซีมือกับมันบาดนะเานาะเมันมีโอเคใครได้มาวันนี้คลิปของพวกขก้าจจบเพลงตอนนี้เนะาะฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอาเพื่อเป็นการไปคลิปขั้นต่อ,ต,อต่อไปเนาะขอจบ